อดีตนักร้องวัยใส สู่ปัจจุบันผู้บริหารโรงเรียน คฤหาสน์หลังใหม่เอิร์น จิรวรรณ เห็นแค่โครงสร้างบอกเลยว่าอลังการ เป็นนักร้องสาวที่โด่งดังในยุค เก้าสิบ สำหรับเอิร์น จิรวรรณ และถึงแม้ว่าพักหลังๆมานี้จะห่างหายไปจากวงการบันเทิง เพราะหลังจากแต่งงานมีครอบครัว ก็ได้ผันตัวไปเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิตกรุงเทพธนบุรี รวมทั้งธุรกิจต่างๆของครอบครัวล่าสุด เอิร์น จิรวรรณได้อัปเดตภาพผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว เผยถึงความคืบหน้าของบ้านหลังใหม่ที่กำลังเริ่มสร้างโดยบ้านหลังนี้ คุณย่าตั้งใจสร้างให้หลานๆได้อยู่กัน แม้จะเห็นเพียงแค่โครงสร้างที่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ แต่เรื่องความอลังการบอกเลยว่าหรูหราและใหญ่โตสุดๆ บ้านหลังนี้ซึ่งคาดว่าจะสร้างเสร็จภายใน สิบเอ็ด เดือน โพสต์นี้เธอได้ระบุแคปชั่นว่า คนงานหยุดเราไม่หยุดค่ะคุณแม่ออนชวนตรวจบ้านกันสักหน่อยค่ะวันนี้ เราย้อนวันวานของเอิร์น จิรวรรณถึงวัยเด็กว่าเป็นยังไงบ้าง มีแววการเป็นนักร้องหรือเปล่า ซึ่งเอิร์นตอบว่าไม่เคยคิดว่าตัวเองจะเป็นนักร้อง คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่เคยคิด เนื่องจากเป็นเด็กที่ขี้อายมาก เขินกระทั่งยกมือตอบคำถาม แต่ครูจะชอบจับให้เราแสดงรำไทย รำญี่ปุ่น ก็จะเขินตลอด หน้าไม่ยิ้มแต่ก็ชอบร้องเพลง คือนั่งรถเปิดเพลงแล้วฟังแล้วร้อง เป็นคนจำเนื้อเพลงได้ไว แต่ไม่เคยเรียนร้องเพลงเลย ร้องด้วยความชอบอย่างเดียว ส่วนเส้นทางการเป็นนักร้องยุค เก้าสิบ ที่ อาร์ เอส เอิร์นเล่าให้ฟังว่ามีแมวมองของ อาร์ เอส ไปเจอที่สยาม เขาก็ชวนไป test หน้ากล้องเพื่อเป็นนางเอกมิวสิกวิดีโอของพี่ปราโมทแสงสอนก็คุยกับคุณแม่ว่าเราจะกล้าแสดงไหม คุณแม่ก็บอกว่าแล้วแต่เราตัดสินใจเอง เราก็เลยลองไป test ดู พอไปถึงก็คุยกับทีมงาน เขาก็ถามว่าสนใจ test เสียงไหม เราก็ไหนๆมาแล้ว ก็เลย test ดูก็ได้เพราะเป็นคนชอบร้องเพลงอยู่แล้ว ช่วงแรกหลังจากออกจากวงการ พอแต่งงานปุ๊บ ครอบครัวของพี่ดาฟ คุณแม่ของพี่ดาฟผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์บังอรเบญจาธิกุล ซึ่งเป็นอธิการ ท่านอยู่ในวงการการศึกษามา สามสิบ ปี ท่านเป็นครูมาก่อน มีโรงเรียนพาณิชยการกรุงเทพ มีส่วนของโพลิพัฒน์เทคนิค และมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ส่วนโรงเรียนสาธิตกรุงเทพธนบุรีจุดกำเนิดก็มาจากลูกเอิร์นนี่แหละ ซึ่งตอนนั้นอายุจะสามขวบแล้ว เอิร์นก็เอาลูกไปเตรียมความพร้อมตามสถานที่ต่างๆ และเหมือนเป็นโปรเจกต์ในใจ ว่าเราน่าจะเปิดโรงเรียนที่เราอยากให้ลูกได้รับการศึกษาในรูปแบบนี้ เราก็มาเปิดโรงเรียนที่นี่ สำหรับการมีลูกชายสองคน เอิร์นบอกว่ารู้สึกดีมากๆ สนุกสนาน และทำให้คุณแม่ผอมเร็วมาก เพราะความพลังเยอะของลูกๆ ทำให้คุณแม่ได้มีโอกาสออกกำลังกายตลอดเวลา